Let's go สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมคิดทนายฮะ วันนี้จะมาสอนโหลด PPSSPP ครับ มีคนบอกอยากเล่นเกมนี้สอนลงหน่อยฮะ เล่นในคอมโอเคครับ เดี๋ยวผมจัดให้ โอเคฮะขั้นแรกก็เข้า Google นะ พิมพ์ตามนี้ฮะ PPSSPP ฮะ ง่ายๆ ถ้าเกิดเข้าแล้วหน้าเว็บก็ประมาณนี้ฮะ กดดาวน์โหลด นี่ฮะ กดดาวน์โหลดแล้วจะเลือกอะไรก็ช่างนะ แตกไฟล์มาเลย จะเอาไหนฮะ แต่ผมกดดาวน์โหลดไปแล้วฮะ นี่ผมก็แตกเลยเรียบร้อยเพราะผมโหลดอะไรแล้ว PHP นี่ฮะมันจะได้หน้าตาอย่างนี้ฮะ โอเคฮะแล้วถ้าเกิดอยากจะเล่น Monster Hunter Freedom Unite นะฮะ ก็ง่ายนิดเดียวฮะ ก็พิมพ์ใน Google เลยฮะ Monster Hunter นี่ฮะ 4S เลยฮะ 4 share 4 share โอเคฮะแล้วดาวน์โหลดไปเลย อะไรขึ้นเนี่ย Oh my god โอเคกดดาวน์โหลดฟรีล็อกอินอยากอะไรแล้วแต่ โอ้ย เจอหนาเนี่ย เดี๋ยวผมเอาคลิปไว้ข้างล่างเลยกัน ไม่ใช่ดิ ลิงก์ไว้ข้างล่างฮะ ทั้งลิงก์ดาวน์โหลด PHP แล้วก็ 4share ของ Monster Hunter นะฮะ โอเค รอ10วิฮะ ลืมไปลืมใส่อะไรวะเขาเรียกว่ารหัสคีย์ดาวน์โหลดอะผมยังไม่ได้ใส่ฮะ ก็เลยดาวน์โหลดไม่ได้ฮะ fail ทีนี้เนี่ยฮะ มันก็ขึ้นอย่างนี้ ถ้าเกิดแบบคุณดาวน์โหลดเสร็จแล้วมันไปเซฟที่ไหนอะ อย่างเช่น ที่ไหนอะ <laughs> Oh my god นี่ อะไรเนี่ย แบบมันให้มาคุณก็แตกไฟล์ไปเลย ง่ายๆ ก็หายอะหายเกมหาย ตัวดาวน์โหลดหาย นี่ เนี่ยสมมุติว่าคุณมาไว้ลิงก์ที่อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย คุณก็กดเปิดไปเลยฮะ ข้างบน เนี่ยฮะ เอาไหนก็ได้ แล้วแต่ฮะ นี่ตัวนี้ สมมุติว่าผมจะเอาไว้ในคำว่า ds นะฮะ ก็เอามาวางไว้อย่างนี้ วางไว้แค่ตัวนี้ตัวเดียวฮะ ง่ายๆสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้ก็ตามนั้นเลยฮะ นานไปหน่อยฮะ อันนี้ผมไม่ได้ใส่คีย์มันเลยดาวน์โหลดไม่ได้เนี่ยฮะจะเลือกเวอร์ชันเลยฮะ 0.97 หรือว่า 996 ก็ได้ฮะ ผมใช้ 98 โอเค 98 ป่ะวะลืมเลย โอ้โห render เลยนานขนาดเนี้ย ว้าว เนี่ยไว้ในไดดีฮะแล้วก็ขึ้นคำว่า DS ตามนั้นเลยฮะ เราแลนให้มันวางเสร็จนะ แล้วมันจะบอกว่า เว้ย โอเคก็รอ ถ่ายด้วย Camtasia ก็ช้าเงี้ยคอมผม จอก คอมกากอยู่ฮะ ได้นานวะ ถ้าคุณดาวน์โหลดไว้ไหนก็เปิดตรงโฟลเดอร์หรือว่าเปิดตัวนี้มาเลยฮะ วางไว้เลย นี่เรียบร้อยฮะ ตัวนี้ใช่ไหมฮะ คุณก็ไปโฟลเดอร์ของที่ PSP คุณโหลดเลยฮะ นี่ PSP Windows สมมุติคุณจะหาเกมฮะแบบสมมุติตรงนี้ว่างเปล่ายังไม่มีอะไรโหลดมาแรกก็ กดเกมฮะ browse ตรงนี้ browse <laughs> ตอนแรกเป็นคอมพิวเตอร์แต่ผมเปลี่ยนชื่อเล่น นี่ฮะแล้วก็หาตัวที่เราเอาวางภาค2ไว้เลยฮะนี่ได้ นี่ฮะ คุณกดเล่นไปเลยฮะง่ายๆแค่นี้ นั้นก็คงไม่มีอะไรมากแล้วฮะ นอกจากไอ้พวก ปุ่มแล้วมั้งตั้งค่าปุ่มมันก็ เดี๋ยวผมจะบอกปุ่มแล้วกัน เดี๋ยวผมทำ บอกปุ่มว่าสอนใช้อะไรถ้าเกิดใช้โปรแกรมนี้ ไม่ต้องเสียเวลาตั้งค่าปุ่มฮะเดี๋ยวก็เรียนรู้เอากดไปชินๆเดี๋ยวก็ชินเองฮะ โอเคฮะแล้วเจอกันฮะเดี๋ยวสอนวิธีเล่นนะ แบบมือใหม่หัดเล่นนะคะโอเค เลยฮะ